นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขอกราบนมัสการบูชา องค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบารมีสูงส่งทำให้ลูกสมความปรารถนาดังที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ครับที่มาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มาประดิษฐานอยู่ที่คลองระพีพัฒน์นี้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสองก็มีกรมชลประทานเขาก็มาขุดดินที่จะไปถมตามน้ำเซาะตลิ่งก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะอยู่ตรงนี้ขุดไปขุดมาก็จะมาเจอองค์หลวงพ่อเป็นดินโบกเป็นหินโบกอยู่นะครับพนักงานของกรมชลก็ได้มาพากันขุด ขุดจนเจอเป็นองค์หลวงพ่อ ชาวบ้านก็แตกตื่นมาว่าองค์หลวงพ่อมาอยู่ทำไมตรงนี้ ก็บางท่านก็บอกว่าพระพุทธรูปมาเกิดบางคนก็บอกว่า ทางกรมชลปั้นขึ้นมาแต่ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องจริงหลวงพ่อมาติดฐานอยู่อยู่มาไม่กี่วันก็มีคนมาเทียบทรงเป็นองค์หลวงพ่อนะครับก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันถามคนเทียบทรงว่าหลวงพ่อมายังไงไปยังไงหลวงพ่อก็บอกว่าอยู่ในการเทียบทรงพูดนะนะว่ามาอยู่นี่ได้ สองสมัยแล้วครับถ้าอยากจะขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยให้ให้ชาวบ้านได้เห็นได้กราบไหว้ถ้าจะให้ขึ้น ให้ นำพระมาห้าวัดมามานิมนต์ท่านขึ้นแล้วก็มีงานประจำปีให้ทุกปีเช่นมีลิเกหรือละครอย่างเงี้ยชาวบ้านก็รับปากหลวงพ่อก็เลยประดิษฐานอยู่ตลอดครับและอยู่มาช่วงระยะหนึ่งกรมชลก็จะย้ายหลวงพ่อออกจากในที่เพราะว่าเป็นที่ถนนของกรมชลก็จะย้ายไปไปไปอยู่ที่อื่นก็กำลังเริ่มขุดใช้รถขุดออกมาขุดรอบๆหลวงพ่อฟ้าก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ผ่าเปี้ยงลงมา ข้างองค์หลวงพ่อแต่ไม่โดนใครนะครับไม่โดนคนไม่โดนหลวงพ่อ ชาวบ้านก็แตกตื่นมาดูอีกว่าหลวงกลางวันแดดแดดทำไมถึงมีฟ้าผ่าก็เลยมาปาฏิหาริย์ที่ว่าพบองค์หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ไปก็เลยทางกรมชลก็เลยยอมถวายที่ดินตรงนี้ให้อยู่ให้เป็น ให้อยู่ทุกวันนี้นะครับครับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อก็ได้ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ตลอด ทุกวันนี้ครับ